ครับวันนี้มาพบกับตีช่อง Beauty Home and Story เชียงใหม่เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่แม่ริมเชียงใหม่นะครับบ้านหลังนี้ จะอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเชียงใหม่ด้วยนะครับบ้านหลังนี้ข้างหลังตีนะครับเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่นะครับมีถึง8ห้องนอนนะครับที่ดินของเขาเนี่ย1ไร่กับ3งานนะครับก็เกือบ2ไร่เลยนะครับ ส่วนพื้นที่ใช้สอยของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรเลยนะครับเป็นถือว่าบ้านค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับยังมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านนะครับ มีบาร์มีเล้า มีครัวนะครับ ตรงส่วนของข้างในบ้านเนี่ยมีถึง 4 ห้องนอนเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเหมาะที่จะทำเกสต์เฮาส์เชิงธุรกิจหรือคาเฟ่ได้เลยนะครับ เหมาะที่รายวันนะครับสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ว่าบ้านหลังนี้คือมีทั้งหมด 7-8 ห้องนอนเลยนะครับ แล้วส่วนของบ้านของหลังนี้นะฮะเขาจะติดแม่น้ำด้วยนะครับ มีโซนของแคมปิ้งและแม่น้ำไหลผ่าน จะพิเศษยังไงนะฮะเดี๋ยวตามตีไปดูกันนะครับ ว่าบ้านหลังนี้จะสวยยังไงนะครับ ตามตีไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซน living ของบ้านหลังนี้แล้วนะครับ แล้วข้างหลังของตีเนี่ยมันเป็นสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระระบบเกลือนะครับ ซึ่งมันทำให้เวลาเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นนะครับ คือตีไม่เคยเห็น บ้านหลังไหนที่ว่าพอเดินเข้ามาปุ๊บเสร็จเนี่ยมันจะมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลาง living เลยนะฮะตีได้สอบถามทางเจ้าของแล้วนะฮะว่าทำไมเขาถึงเอาสระว่ายน้ำมาอยู่ตรง living นะครับ คือทางเจ้าของเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกนะครับ เขาทำโรงแรมแล้วเนี่ย คือเขาเบื่อที่จะต้องเอาสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ข้างนอกของอาคารนะครับเขาก็เลยออกแบบ ที่เอาสระว่ายน้ำเนี่ยอยู่ตรงกลางของห้อง living ของตัวกลางของบ้านเลยนะครับ สระว่ายน้ำเนี่ยยังเป็นสระว่ายน้ำเกลือนะครับ เป็นระบบ overflow นะครับเขาน้ำเนี่ยมันจะวนเหมือนน้ำตกนะครับ ไหลไปยังตรงบริเวณข้างล่างนะครับ และตรงส่วนของ สระว่ายน้ำเนี่ยมันยังถูกเชื่อมไปยังห้องนอนฝั่งนี้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงตีจะพาดูนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้ตีก็มานั่งอยู่ในโซนของ reception นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ตรงข้างบนเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 3 ห้องนอนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวตีจะพาดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้คือตีจะพาดูในโซนของห้องนอนที่สามารถที่จะปล่อยเป็นเกสต์เฮาส์ได้นะครับ ส่วนข้างหลังของตีเนี่ยเป็นห้องครัวนะครับ แล้วก็เป็นห้องทำงานได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตีจะพาไปดูห้อง S01 กันบ้างนะครับ ห้องนอนแรกของบ้านหลังนี้นะครับ ตามตีมาเลยครับ โอเคครับ อันนี้เรามาดูห้อง S01 กันบ้างนะครับ เป็นห้องนอนแรกนะครับ ตามตีมาเลยครับ ห้องนอนนี้นะเป็นห้องนอนที่สวยแล้วก็พิเศษเลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็จะเจออ่างอาบน้ำเราก็จะเจอวิวของสระว่ายน้ำเลยนะฮะอย่างที่ตีบอกตอนแรกนะว่าสระว่ายน้ำเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเดินขึ้นมายังบริเวณตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ อย่างโซนตรงนี้ฮะ ก็คือสามารถที่จะเดินลงตั้งแต่ห้อง living อะนะแล้วขึ้นสระว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเก้าอี้ที่ว่าสำหรับนั่งผ่อนคลายนะ แล้วตรงนี้ก็ยังมีมุม นั่งเล่นอ่านหนังสือนะครับโอเคครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกับห้องน้ำกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนของห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนเขาเนี่ยก็จะเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ที่ตีชอบอย่างหนึ่งนะนี่เขาก็จะมีรูปภาพเนี่ยคือมันเข้ากับธีมของตัวบ้านสีออกสีดำเทานะฮะแล้วส่วนของโคมไฟของเขาเนี่ยคงเข้ากับตัวธีมของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาบิวเข้ามาเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวพามาดูในโซนของห้องน้ำกันบ้างนะครับ ในโซนของห้องน้ำเนี่ยส่วนประตูของเขานะครับ มันก็จะให้อารมณ์ที่เหมือนประตูของโบราณนิดนึงนะฮะวัสดุ ที่เขาใช้นะครับ ก็ถือว่าเข้ากับตัว เฟอร์นิเจอร์แล้วก็ธีมของบ้านหลังนี้เลยนะครับ ส่วนพอเราเข้ามาในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีโซน shower นะครับ แยกไว้นะครับ เปียกกับแห้งนะฮะ แล้วส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็จะมีประตูปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ตียืนนะ ตรงนี้คือมันบริเวณที่เขาทำลงมาเนี่ยให้มันต่ำลงกว่าสระว่ายน้ำนะ ตรงนี้เราสามารถที่จะ มานั่งทานดินเนอร์รับประทานอาหารนะครับ หรือจะมา hang out ตรงนี้ก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าด้านหลังของตีตรงนี้มันจะเป็นสระน้ำนะ ตรงนี้คือเขาจะมีช่องนะครับ ที่สามารถที่ให้น้ำเนี่ยลงช่องนี้ได้เลยนะฮะ ก็คือสระนี้มันเป็นสระ overflow เนาะ ครับ ตอนนี้ตีก็มายืนข้างหน้า reception นะครับ ตรงข้างหลัง reception เนี่ยตรงนี้ตีอยากจะให้ทุกคนดูนะ ตรงนี้เขาจะวางเครื่องซักผ้าแล้วก็เตาอบไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังมีห้องน้ำ สำหรับอาบน้ำล้างตัวก่อนลงสระได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำผู้ชายโถฉี่ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องที่เขาไว้ทำให้สำหรับเด็กนะฮะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยห้องนี้จะถูกทุบนะครับ เพื่อเชื่อมไปยังอีกห้องหนึ่งเป็นห้องครัวนะครับ ห้องนี้เขาจะทุบทิ้ง คราวนี้ก็คือจะเป็นห้องโถง แล้วก็จะมีบาร์ island ขนาดใหญ่ไว้สำหรับห้องดูทีวีหรือทานข้าวได้เลยนะครับ ห้องนี้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง ที่ตีบอกนะครับ ห้องตรงนี้คือจะอยู่หลังห้อง reception นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบาร์อย่างที่ตีว่านะห้องนี้เขาจะทุบนะครับ ทุบทะลุเพื่อยังห้องเด็กเมื่อกี้นะครับ จะทำเป็นห้องทานข้าวขนาดใหญ่เลยนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวพามาดูในห้องนี้นะฮะ ห้องนี้คือพิเศษเลยนะเขาก็จะมีตู้เย็น ไฮเทคมากๆเลยนะครับ ตู้เย็น นี่ โอ้เปิดเองอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเตาอบไมโครเวฟนะครับ ตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ก็คือข้างหลังของตีตรงนี้จะเป็นประตูลับนะครับ ดูผิวเผินเนี่ยเหมือนชั้นวางของใช่ไหมครับ แต่เราสามารถที่จะ ดันผลักไปได้นะครับ นี่ และโซนนี้นะครับเป็นโซนห้องครัวนะครับ จะสังเกตว่าห้องครัวนี้คือเป็นครัวที่จริงจังเลยนะครับ สามารถที่จะเปิด รับนักท่องเที่ยวหรือทำอาหารครัวหนักๆได้เลยนะครับเขาก็จะมีเครื่องกาแฟเครื่องอบนะครับ มีชั้นวาง และมีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจานขนาด 4 ซิงค์เลยนะฮะ ตู้เย็นแล้วก็มีที่เก็บน้ำแข็งนะครับ และพิเศษนะครับ ตรงนี้คือยังมีห้องน้ำของแม่บ้าน เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูบ้านอีก 3 หลังข้างล่างที่เหลือนะครับ ก็ตีสะดุดตรงนี้นะฮะคือตีชอบมันมีไฟนะฮะตรงนี้ที่ตรงบันไดเนี่ยเนาะคือเวลายามค่ำคืนเนี่ยมันให้อารมณ์ที่มันดูแล้วมันอบอุ่น คือมันไม่สว่างเกินไปอย่างเงี้ยนะครับตีชอบนะฮะมันอารมณ์มันเหมือนเราอยู่รีสอร์ทอย่างเงี้ยครับโอเคครับเดี๋ยวตามตีมาดูในโซนของห้องเขาได้ โอเคครับแล้วข้างหลังของตีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง 3 ห้องนะครับ เดี๋ยวเราตีจะพาไปชมกันนะครับ แต่อยากให้ดูตรงนี้นะฮะคือบ้านหลังนี้คือเขาพยายามทำออกแบบบ้านเนี่ยปลูก พืชหรือต้นไม้เนี่ยเพื่อให้ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ จะสังเกตว่าทางเดินตรงนี้เขาก็จะปลูกพืช ระหว่างทางตลอดของบริเวณตัวบ้านเลยนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ และตรงนี้เขาก็ยังมีโรงเพาะด่างด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับตีจะอยากให้ทุกคนดูนะ ข้างหลังของตีเนี่ยตรงนี้จะเป็น ห้องครัวนะ ตรงนี้คือเขาทำไว้เนี่ยเวลาที่เราจะเสิร์ฟอาหารหรือลูกค้าสั่งอาหารเนี่ยเราสามารถที่จะออกจากประตูเนี่ยคือไปยังบริเวณที่ยังห้องของลูกค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจุดที่ตียืนนะครับ จุดนี้จะเป็นลานดินเนอร์นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ ปิ้งย่างนะฮะหรือบาร์บีคิวหมูกระทะตรงนี้ได้เลยนะครับควันเนี่ยเนาะเราจะได้ไม่ต้องเข้าในบริเวณของห้องพักนะครับ ตรงนี้ก็รอบล้อมด้วยธรรมชาติแล้วก็ป่าไม้ใหญ่นะครับ ก็ให้อารมณ์ที่ธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวพากันไปดูห้อง S02 กันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตีจะพาไปดูในห้องกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะเข้าห้องนะเขาก็ยังมีโซนตรงนี้นะฮะเป็นโซนที่ปลูกต้นไม้เป็นโซนสีเขียวนะครับ คือผมบอกแล้วไงฮะว่าที่นี่เขาจะพยายามสอดแทรกนะฮะต้นไม้หรือ พื้นที่สีเขียวเนี่ยให้เราใกล้ชิดธรรมชาติได้มากที่สุดนะครับ ไปดูข้างในกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในของตัวห้องที่ S02 กันบ้างแล้วนะครับ จะสังเกตนะฮะพอเราเข้ามาปุ๊บเสร็จเนี่ยเราก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวอีกแล้วนะฮะ คือเขาพยายามที่จะให้เราใกล้ชิดธรรมชาตินะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูในโซนของห้องนอนกันบ้างเลยนะครับ ห้องนอนเขาเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนในธีมของสีดำนะครับ เราก็จะเจอโคมไฟ ตัวนี้อีกแล้วนะครับโคมไฟตัวนี้ ก็เข้ากับตัวทีมและตัว built-in furniture ของเขาเลยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีบาร์นะครับ มีทีวี มีตู้เย็น มีเครื่องอำนวยความสะดวกให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งให้สำหรับท่านผู้หญิงสุภาพสตรีนะครับ ไฮไลท์ของห้องนี้ที่ตีอยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือเป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ และเหมือนเช่นกันนะครับ ก็คือธีมของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีโทนดำนะครับ ประดับประดาด้วยหิน สีดำนะครับ และโซนตรงนี้นะครับเขาก็จะยังแยกห้องโซน อาบน้ำ shower ให้ด้วยนะครับ และโซนตรงนี้พิเศษเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ ก็จะมีประตูที่สามารถที่จะเข้าไปยังโซนสีเขียวสวนพื้นที่ในอาคารได้เลยนะครับ มันก็ให้อารมณ์ที่รู้สึกว่าเราอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ตรงนี้ที่ตีนั่งนะครับ ก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะมานั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้ได้นะ จะสังเกตว่าวิวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นวิวของสวนหย่อมนะครับ ก็จะมีเสียงของน้ำตกเนี่ยตกมายังบริเวณสระน้ำนะครับสระตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นสระที่รับน้ำจากสระว่ายน้ำด้านบนนะครับ เพื่อเขาที่จะดูดน้ำตรงนี้ขึ้นไปยังชั้นบนอีกทีนะครับ ส่วนของด้านล่างอย่าง ที่เห็นนะฮะส่วนนี้ก็คือสามารถปรับเป็นห้องสปาได้ด้วยนะครับ แล้วห้องนี้ก็ยังมีอ่างจากุชี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ส่วนห้องนอนที่ 3 นะครับ ตีจะไม่พาไปดูแล้วนะ เพราะว่าห้องมันเหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวตีพาไปดูห้องนอนใหญ่ Family กันเลยนะครับ อันนี้จะพามาดูห้อง 04 กันบ้างนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง Family ห้องขนาดใหญ่เลยนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จเนี่ยเราก็จะเจอพื้นที่สีเขียวเช่นกันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ โอเคครับ ตามมาชมด้านในกันนะครับ ห้องนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะเป็นห้องที่ขนาดใหญ่นะครับ เป็นห้อง Family เลยนะครับ พอเราเข้ามาเนี่ยทางนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือจะเป็นกระจกนะฮะ ก็คือให้อารมณ์ที่มันดูโล่งนะครับ เราสามารถที่จะเห็นวิวของแม่น้ำลำธารแม่แรมได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเคครับ พอเราเข้ามาเนี่ยคือที่อย่างแรกที่ตีสัมผัสได้เลยนะครับ ตรงนี้เขาจะมี คล้ายๆเป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับ คือเราสามารถที่จะนั่งเล่นนอนเล่นตรงนี้นะครับ แล้วก็ปาร์ตี้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังของตีตรงนี้ก็จะมีทีวีนะครับ ตู้เย็นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพอเข้าขยับเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ เลยนะครับเตียงคู่ขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวเลยนะครับ ส่วนในการตกแต่งเขาก็จะใช้ดิมสีดำนะฮะ โอเคครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะมานั่งจิบกาแฟอ่านหนังสือได้เลยนะครับตรงนี้นะแล้วข้างหลังของตีเนี่ยนะตรงนี้เห็นไหมครับทุกคนก็จะมีคล้ายๆเป็นลานกิจกรรมนะครับสำหรับเราเพื่อนหรืออะไรเนี่ยมาทำเป็นแคมปิ้งหรือจัดกิจกรรมสนุกๆกันได้เลยนะครับข้างหลังของตีนะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจุดที่ตียืนนะฮะตรงนี้จะเป็นแม่น้ำแม่แรมนะครับซึ่งจะติดอยู่กับที่ดินของ แปลงนี้เลยนะครับก็คือบ้านหลังนี้คือที่ดินจะติดน้ำเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูในโซนของแคมปิ้งนะครับ โอเคครับแล้วก็จุดนี้นะครับที่อยากจะให้คุณทุกคนดูนี่นะครับคือจุดนี้จะเป็นจุดที่เขาไว้สำหรับแคมปิ้งนะครับ เราสามารถที่จะมานั่งทำอาหารปิ้งย่าง หรือมานั่งรออาหารหรือมาทำกิจกรรมตรงนี้กับเพื่อน กับครอบครัวเราได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจุดที่ตียืนนะครับตีเรียกว่าเป็นจุดลานกิจกรรมนะก็คือสมมุติว่าถ้าเรามากับเพื่อนหรือมากับคณะหรือมากับบริษัทหรือมากับคณะทีมเราอะไรเงี้ยเราสามารถจะทำตรงนี้เป็นลานกิจกรรมเวที ร้องเพลงก็ได้นะครับจุดนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวพากันไปดูโซนของห้องสปาชั้นบนกันบ้างนะครับ ตรงนี้ตรงที่ตียืนนะครับข้างหลังตีตรงนี้จะเป็นห้องสปานะครับแล้วจะมีอ่างจากุชี่นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นน้ำที่สามารถลงเล่นได้นะครับจะเป็นน้ำยังบริเวณน้ำตกข้างบนเนี่ยที่ไหลลงมาตรงนี้นะครับและน้ำตรงนี้นะครับคือเขาจะดูดขึ้นไปเพื่อวนแล้วก็กรองลงมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูห้องสปากันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวตีจะพามาดูส่วนห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องสปานะครับทุกคนตรงนี้เขาก็จะมีอ่างจากุชี่ให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับห้องนี้ก็ยังมีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยนะครับตรงนี้กระจกเนี่ยสามารถที่จะเดินทะลุไปยังบริเวณ ด้านนอกได้เลยนะครับโซนตรงนี้เราสามารถที่จะจัดกิจกรรมเป็นทำเป็นสปาหรือนวดหรืออะไรก็ได้นะครับคือเขาพยายามทำให้เราใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุดนะครับตรงนี้ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ส่วนของด้านล่างของบ้านหลังนี้ก็คือรีวิวไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตีจะพาไปดูในโซนของห้องนอนชั้นบนของบ้านหลังนี้นะครับ บ้านหลังนี้คือชั้นบนจะมี 3 ห้องนอนนะครับทำไมตีถึงจะเลือกที่จะรีวิวเป็นส่วนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าชั้นบนเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไว้เป็นบ้านพักส่วนตัวได้นะครับ หรือจะเอาไว้เป็นห้องสำหรับ private ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตามตีไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงจะสวยไหมฮะห้องด้านบนกันครับผม โอเคครับ ที่ตียืนตรงนี้นะครับ เป็นจุดบริเวณที่เราเดินขึ้นไปบนชั้น 2 ของตัวบ้านนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เขาจะมีกระจกขนาดใหญ่เลยนะครับ เพื่อรับแสงธรรมชาติที่เข้ามานะครับ โอเคครับ ตามตีไปดูด้านบนกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เรามาถึงยังชั้นบนของตัวบ้านแล้วนะครับ คือพอเราขึ้นมาปุ๊บเสร็จเนี่ย คือชั้นบนเป็นบริเวณบ้านที่โอ่โถงมากเลยนะครับ ไม่ได้เล็กอย่างที่ตีคิดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เดี๋ยวตีจะพาไปดูห้อง master กันบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้เรามาอยู่ในห้อง master bedroom กันนะครับ ข้างหลังตีเนี่ยไม่ใช่กระจกนะครับ เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้า closet เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เก็บเสื้อผ้าจุได้ขนาดเยอะเลยนะครับ โอเคครับ แล้วตรงนี้ของตีเนี่ยก็ที่อยู่ข้างหน้าตีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ เราสามารถที่จะเก็บถุงเท้านะครับ กางเกงในหรือว่าของใช้ส่วนตัวนะครับ ได้เลยนะครับ ส่วนข้างหลังของตีตรงนี้นะครับ ก็ยังมี ช่องที่สามารถเก็บนาฬิกานะครับ ตรงนี้ได้เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูในโซนของ ห้องน้ำกันบ้างนะครับ ห้องน้ำเนี่ยค่อนข้างจะขนาดใหญ่เลยนะครับ ก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้นะครับ อ่างอาบน้ำเขาก็เป็นอ่างอาบน้ำที่เป็นทรงกลมนะครับ ซึ่งตีไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ในอ่างอาบน้ำทรงแบบนี้นะ แล้วส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นโซนที่ top ของเขาเนี่ยเป็นหินอ่อนนะครับ สุขภัณฑ์ของเขาใช้คอตโต้นะครับ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะครับ shower ขนาดใหญ่เลยนะครับ พิเศษนะครับ shower เนี่ยจะมีน้ำแบบหลายทางเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ shower ใหญ่ไม่พอแล้วนะครับ ตรงนี้นะยังมีข้างๆด้วยนะ ข้างๆนี้สามารถที่จะ มีแรงดันน้ำพุ่งมาเหมือนอารมณ์เหมือนเราโดนฉีดน้ำข้างๆด้านบนด้านข้างๆเลยอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอ้สะใจไม่น้อยเลยครับตรงนี้ และโซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็คือแยกกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะครับสำหรับสุภาพสตรีนะครับ ก็จะมีไดร์เป่าผมเครื่องแต่งหน้านะครับ สามารถนั่งแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพามาดูใน โซนของ โอเคครับแล้วก็จุดนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังตีนี่ถ้าดูเผินๆนะครับก็จะเหมือนชั้นวางของทั่วๆไปนะครับแต่ตรงนี้คือมันเป็นประตูลับนะครับทุกคนเราสามารถที่จะผลักออกไปนะครับและตรงนี้ก็จะมีบันไดที่ลงไปเชื่อมระหว่างห้อง living ข้างล่างได้เลยนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวตามตีมาดูในโซนของ ห้อง นอนกันบ้างนะครับห้องนี้ก็คือจะถูกเชื่อมสามารถที่จะเดินทะลุมาถึงยัน ห้องนอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พิเศษนะครับห้องนอนนี้ที่อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ เขาจะมีกระจกบานขนาดใหญ่นะครับเราสามารถจะนั่งตรงนี้ นั่งเล่นนะครับแล้วก็เห็นวิวของหลังคาบ้านเลยนะครับแล้วก็จะเห็นต้นไม้นะครับต้นไม้เขาก็จะมี มะพร้าวนะครับแล้วก็จะมีพืชแล้วก็จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำด้วยนะครับมีต้นเฟิร์นประดับประดาเนาะคือมันก็ให้อารมณ์ที่เรา ใกล้ชิดธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ในโซนของห้องถัดไปนะครับโซนนี้ก็คือจะเป็นโซนของห้องทำงานนะครับโซนตรงนี้ก็คือจะมีโต๊ะทำงานนะครับ ใครที่ เล่น Bitcoin หรือว่า stream เกมนะครับก็สามารถที่จะใช้จุดนี้ทำเป็นห้องทำงานได้เลยนะครับ โอเคครับ และยังจุดที่ตียืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถเดินเชื่อมมายัง ทางเดินขึ้นตรงนี้เลยนะครับที่ตีเดินขึ้นมานะครับคือเขาจะทำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับเดินเชื่อมออกมาเนี่ยมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ถัดไปนะครับมันก็จะเป็นห้องนอนที่2นะครับ นี่นะโอเคพอเรามาถึงห้องนอนที่2เนี่ย ห้องนอนที่2ก็จะมีขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับแต่เขาก็จะมีวิวเช่นกันนะครับวิวของ ต้นไม้แล้วก็ยังเห็นบริเวณสวนของหน้าบ้านนะครับ แล้วก็พามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำเขา จะมีห้องน้ำกับตัว shower เนี่ย ก็จะอยู่ใกล้กันนะครับแต่ห้องนี้จะไม่มีระบบ น้ำฉีดตรงด้านข้างนะครับ โอเคครับพามาดูห้องนอนที่3กันบ้างนะครับห้องนอนที่3เนี่ยคือตอนนี้ยังไม่มีเตียงนะครับ ห้องนอนที่3เนี่ยก็จะได้ feel อีกอารมณ์หนึ่งเช่นกันเลยครับตรงนี้เขาก็จะมีกระจกเราสามารถที่จะเห็น วิวนะครับต้นไม้ของด้านข้างๆได้เลยนะครับ และส่วนห้องน้ำของเขานะครับพิเศษนะครับตีก็ชอบเหมือนกันนะห้องน้ำเขาเนี่ยคือสามารถที่จะมองเห็นวิว ของต้นไม้ได้เลยนะครับคือถ้าเรานั่งถ่ายหนักถ่ายเบาแล้วเราก็ดูวิวดูต้นไม้นะครับดูนกดูเสียงกาเสียงอะไรก็ให้อารมณ์ที่สุนทรีเลยนะครับ เพื่อนๆว่าไงฮะคิดเหมือนตีไหมครับ โอเคครับ ตรงนี้ที่อยากจะให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นผ้าม่านโปร่งนะครับ เราสามารถที่จะเห็นบริเวณของหน้าบ้านได้เลยนะครับ อันนี้คือสามารถเปิดได้นะครับ ตรงนี้เราก็ยังมองเห็นวิวของหน้าบ้านแล้วก็หลังคาบ้านได้เลยนะครับ โอเคครับ มาถึงท้ายคลิปแล้วครับ เดี๋ยวจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เขาทำไว้สำหรับเป็นบ้านต้นไม้เอาไว้ให้สำหรับเด็กเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจุดนี้จะพิเศษยังไงนะครับ จุดนี้นะครับเขาก็ทำเอาไว้เป็นมุมสำหรับ บ้านต้นไม้นะครับ สำหรับถ้าใครมีเด็กหรือใครจะทำคาเฟ่นะฮะหรือจะทำเป็นเกสต์เฮาส์เนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะทำเอาของเด็กเล่น หรืออาจจะเป็นของ สำหรับเด็กกิจกรรมเนี่ยเล่นกลางแจ้งมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคครับ โอเคจบแล้วนะครับรีวิวบ้าน 58 ล้านนะครับ 8 ห้องนอนนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆคิดว่าน่าจะถูกใจไม่น้อยนะครับน่าจะได้การรีวิวบางส่วนบางมุมของตีนะครับโอเคครับหลังนี้นะฮะก็คือสงวนขายราคาอยู่ที่ 58 ล้านนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อช่องทางด้านล่างที่ตีทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ใครที่อยากจะให้ตีรีวิวบ้านลักษณะแบบนี้ครับมีบ้านที่ดินคอนโดนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาช่องทางด้านล่างตีได้เลยนะครับ ยินดีที่จะคุยแล้วก็รับสายทุกท่านนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ